การเป็นต้นกล้าอันบอบบางมาอย่างอดทน
ออกมาแล้วท่านผู้ชมนะครับนี่นะน้องต้นข้าวนะครับ
จนได้เป็นต้นข้าวที่งามสง่า
กำลังจะขึ้นโชว์แล้ว
และพร้อมที่
คอนเสิร์ต
จะออกมายืนอยู่หน้าเวที
วงสอนสุพรรณโชว์นะน้องต้นข้าว
และนี่คือสาวน้อยมหัศจรรย์
ขึ้นเวทีนี้นะครับยิ่งใหญ่อลังการมากเป็นเวทีโค้งไฟทั้งสีดีมาก
แห่งวงการลูกทุ่ง ดาวรุ่งจากเมืองกาญจนบุรี
แสดงอยู่ที่วัดป่าเลไล
ที่ท่านให้ความรัก ความเมตตา
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ต้นข้าวสุปริยา ชิงทุนครับชิงทุนครับ
มาแล้วต้นข้าวสุปริยา ดนตรีขึ้นมาแล้วครับล้นเกล้าเผ่าไทยนะครับนี่ฟังเสียงหวานๆ เสียงพุ่งๆนะฮะ น้องต้นข้าวได้เลยครับ
ล้นเกล้า เผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้ง ชาติขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นนา ที่ว่าดง หรือไทยพองทรงสู้ ดันดอน ผิวกายมองมนแดดฝนไม่คิดน้ำตา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง พอแสงเรืองรอง ผุดพองดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานน้ำไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี ไม่มี
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมออกมาแล้ว
สิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เมืองเป็นคนยิ่ง พักพิงยามทุกข์ภัยมี ชาวไทยแห่งหัว ยิ่งกว่าดวงชีวิต แม้ใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าทวี ขอพลีชีพแทน
อ่าจบแล้วนะครับนี่ครับเปิดด้วยเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยนะครับ
จบแล้ว
ก็เป็นเพลงที่เพราะมากหวานเลยครับ
เพลงแรกนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ไม่ได้ยินเลย สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะเอ่อเป็นยังไงบ้างคะบทเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยไม่ได้ร้องนานค่อนข้างนานมากค่ะ
ล้นเกล้าเผ่าไทยนะครับเพลงแรก
เราไม่ได้ยินเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยนานแล้วนะครับ
เพราะไหมจ๊ะ
วันนี้น้องมาร้องด้วยเสียง
เพราะมาก <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ วันครบรอบการจากไปนะคะของคุณพ่อ ราชาเพลงลูกทุ่งนะคะคุณพ่อสายันสัญญานะคะ ดีใจมากๆนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ขอขอบคุณนะคะขอบคุณเหมือนเดิมเลยนะคะขอบคุณเหมือนเดิมขอบคุณพ่อแขกขอบคุณแม่หนิงนะคะขอบคุณสอนสุพรรณโชนะคะและเวทีที่ยิ่งใหญ่นะคะเวทีที่ยิ่งใหญ่ แต่ของบริหารงานโดยนะคะพี่พี่พี่ป๊อป พี่ป๊อปนะคะสามดาวเสียงปรบมือให้ทุกๆคนเลยจ้า แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคือสุวรรณโปรโมชั่นนะคะ สุวรรณโปรโมชั่นเป็นคนประสานงานนะคะติดต่อให้หนูได้มาในวันนี้นะคะ ฟังเพลงเพราะๆต่ออีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ เดี๋ยวหนูเดินไปหาใกล้ๆเลยดีกว่า
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่เน็ตใหญ่ใช้ไม่ได้ มาแล้วจ้า เมื่อกี้มีปัญหาเรื่องเสียงก็เลยบันทึกใหม่นะ
ขอกราบประทานอภัยด้วยนะคะสัญญาณเบียดไปนิดนึง เนื่องจากพ่อแม่มากันเยอะมากๆเลย ใกล้พอไหมจ๊ะ
มามาต่อท่านผู้ชมนะครับเพลงนักร้องบ้านนอกครับนี่ฟังเพลงเพราะๆหวานๆจากน้องต้นข้าวกันครับ
เมื่อสุริย นสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านนา เพื่อนมันว่าให้อาย ก่อนจากบ้านนาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาดู มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยาม สนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงดาว มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง
อ่าได้มานะครับ นักร้องบ้านนอกครับ เป็นเพลงที่หมูชอบเพลงหนึ่งเลยนะครับ หัวใจถวายวัดนักร้องบ้านนอกนี่หมูชอบมากครับ ชอบร้องด้วยครับ อ่าน้องมารับรางวัลฝั่งนี้นะฮะ
ก่อนจากบ้านนาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาดู มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา
ได้มาอะไรนะ
จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงดาว มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง
อ่าจบแล้วนักร้องบ้านนอกเพลงที่สอง
ขอบคุณค่ะ วันนี้เอาส้มโอหวานหวานนครชัยศร
เอานัก นักนักร้องบ้านนอกครับท่านผู้ชมเสียงีดีมากเลยครับ
มาฝากจ้า
มาต่อด้วยเพลงส้มโอหวานๆนะครับสาวนครชัยศรี
ใครอยากฟังเสียงปรบมือหน่อย
เพลงสาวนครชัยศรีก็เป็นเพลงที่น้องร้องเป็น กลายเป็นร้องประจำไปแล้วนะครับเอ่อ เอฟ ซี ก็ชอบมากเพลงนี้
เสียงครวญเพลงบรรเลงร้อง พี่เอ่ยปากชมสามพรานว่าเป็นเมืองแคว้นแดนสุขี พี่ลืมแล้วหรือเมืองนครชัยศรี ว่าเป็นเมืองแรกรักของพี่ สุขีอยู่ทุกที่ วัน แสงตะวันไม่ทันลับป่า พี่ก็ด่วนลืมสัญญา ว่าจะรัก ฝังใจ ผูกพัน พี่ลืมแล้ว ส้มโอที่เคยว่าหวานกลับคืนคมไปแล้วหรือนั้นสัมพันธ์ก่อนเคยสดใส ลืมส้มโอ ว่าหวานจับจิต เห็นดีเลยจึงคิดชมองุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรี พี่ลืมมันแล้วหรือไง ไปเพลินสำราญเมืองใหม่ ดูหรือใจไม่มี แน่นอน คิด ทบทวนใครครวนเสียพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไมตรี รักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดตรองดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนคร ชัยศรี
นี่เป็นฟลอร์ใหญ่มากครับท่านผู้ชม กว้าง สำหรับเต้น วงนะครับ
ลืมสมว่าหวานจับจิต เห็นดีแล้วจึงคิดชมองุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรี พี่ลืมมันแล้วหรือไร ไปเพลินสามพรานเมืองใหม่ดูหรือใจไม่มีแน่นอน คิดทบทวนใครครวญเสียพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไมตรี รักนิรันดรนครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดตรองดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนคร ชัยศรี
อ่าจบแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
สาวนครชัยศรีนี่ฮะนี่คุณยายมามอบรางวัลนะฮะให้หลานถ่าย
ขอบคุณค่ะ
ภาพนะ เออน่ารักดีครับ
ผ่านไปนะครับนครชัยศรีสาวนครชัยศรีนะครับ
หนูขออนุญาตกับทักทายแฟนเพลงทุกๆท่านนะคะ
ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่มาชมนะอันนี้เป็น อีพีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปต่ออี พี สอง
สวัสดี